กองทุนหมู่บ้าน กองทุนเพื่อทุกคนทุกบ้าน
กองทุนสร้างชุมชนวันนี้จะพาไปชมตัวอย่างกองทุนหมู่บ้าน จังหวัดอุตรดิตถ์กับกองทุนที่ส่งเสริมการออมนำรายได้มาพัฒนาชุมชนครับ
เขาเขาสามารถที่จะนำเงินที่ของกองทุนหมู่บ้านนี้ไป ไปสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้นะครับ ถ้าเงินไม่พอก็มาต่อยอดกับทางสถาบัน ซึ่งณตอนนี้ทางสถาบันของเรามีเงินหมุนเวียนอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าล้าน ส่วนมากจะจะเป็นในด้านการเกษตร บางคนก็เอาไปทำธุรกิจ บางคนก็เอาไปปิดเงินนอกระบบ ซึ่งต้องจ่ายดอกเบี้ยรายวัน ก็ก็จะมาใช้บริการของสถาบันการเงิน ซึ่งเราเราคิดดอกเบี้ยเพียงร้อยละหนึ่งบาทต่อต่อครั้งนะ ซ่อมรถตรงนี้ก็จะเป็นสมาชิกของสถาบันการเงินที่กู้เงินมาประกอบอาชีพในในการเปิดอู่ซ่อมรถ
มันอยู่ใกล้ดีครับ <laughs> สะดวกดีครับไม่ไม่ต้องวุ่นวายอะไรมากครับก็ต่างคนก็ต่างช่วยเหลือกันนะครับ
อันนี้คือโรงเพาะเห็ดที่สมาชิกของเรากู้เงินนะครับมาใช้ในการประกอบอาชีพ เงินของโครงการประชารัฐนั้นก็เอาไปปรับพื้นที่สาสาธารณะมีอยู่ สิบเอ็ด ไร่ แล้วก็ทำเป็นลานตากพืชผลทางการเกษตร โครงการที่สองก็เงิน สาม ล้านกับ สอง ล้านก็จะมาสร้าง ร้านค้าชุมชน มาขายสินค้าให้กับสมาชิกของสถาบันการเงินกองทุนหมู่บ้านก็เป็นโครงการหนึ่งที่ประชาชนในชุมชนได้รับผลประโยชน์จากเงินช่วยเหลือของกองทุนหมู่บ้านนี้เป็นเป็นอย่างดี ถือว่าช่วยช่วยชาวบ้านได้ได้มากเลยครับ